บริหารโปร่งใส ใส่ใจบริการ ทำงานเป็นทีม ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน สู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ค่ะ ดิฉัน นางวิภาสายรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม เข้ารับการประเมิน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารคน มุ่งในการปรับตัวและสร้างความยืดหยุ่นในการบริหารงาน ให้บุคลากรที่มาติดต่อราชการได้รับความประทับใจ บุคลากรทุกท่านมีจิตบริการยิ้มแย้มแจ่มใส มีจุดศูนย์ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาติดต่อราชการ มีกาแฟสดบริการทุกท่านที่มา มุ่งพัฒนาบุคลากรทุกท่านให้มีทักษะในด้านการสื่อสาร ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ เกิดจากความประทับใจในการให้บริการ และมุ่งเน้นการประชาสัมพันธ์ โดยผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ รวมถึงการได้รับความร่วมมือจาก ซี พี โอ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ออกข่าวในหนังสือพิมพ์หลายฉบับทั้ง Daily News ไทยรัฐ และที่สำคัญก็คือออกข่าวทีวี องค์ประกอบที่ สอง ความรอบรู้ในการบริหาร มุ่งพัฒนาสู่การเปลี่ยนแปลง โดยนำความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มาต่อยอดในการพัฒนาการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม โดยใช้รูปแบบในการพัฒนางานคือ ภูไทยพลัสโมเดล ซึ่งส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ในด้านการวางแผนกลยุทธ์ ร่วมกับบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณในทุกๆปี และดำเนินการตามแผนส่งผลให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของแผนในทุกๆเรื่อง องค์ประกอบที่ สาม การบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบเพื่อการตรวจสอบได้ โดยมีการจัดบุคลากรในรูปของคณะกรรมการมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมจาก Stakeholder เพื่อใช้ในการตรวจสอบและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง บุคลากรทุกท่านให้ความร่วมมือและก็มีส่วนร่วมในการดำเนินการทุกด้าน ทำงานให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ดำเนินการกำหนดไว้นะคะ ทำให้การบริหารทรัพยากรนั้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุด สามารถนำสู่ห้องเรียนได้อย่างทั่วถึงและก็มีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารอย่างมืออาชีพ มีส่วนร่วมในการตัดสินใจโดยใช้ภาคีเครือข่ายจาก Stakeholder ทุกภาคส่วน และที่สำคัญคือใช้ในเรื่องของสื่อ ไอ ซี ที เข้ามาช่วยในการดำเนินการ การคิดเชิงกลยุทธ์จากทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล มีความเป็นภาวะผู้นำ โดยมีการวางแผนอัตรากำลังที่ชัดเจน และก็มีระบบงานบริหารงานบุคคลที่ชัดเจน ดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาล มีการส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคลากรที่ได้รับรางวัลต่างๆ องค์ประกอบที่ ห้า ความมีคุณภาพ ในด้านของความมีคุณภาพนั้น เราใช้ระดมความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จัดทำเป็นนวัตกรรมในการบริหารจัดการ โดยใช้ภูไทยพลัสโมเดล ซึ่งภูไทยพลัสโมเดลนั้นเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการกำหนดวิธีการดำเนินการจนถึงผลที่คาดว่าจะได้รับ ซึ่งภูไทยพลัสโมเดลมาจากคำว่า P Policy H Happiness U Unity T Traditional H High Quality A Achievement I Inspiration and Development Plus ก็หมายถึงการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ ซึ่งจากการดำเนินการภูไทยพลัสโมเดลนั้นส่งผลให้เกิดคุณภาพที่ห้องเรียนอย่างแท้จริง องค์ประกอบที่ หก ความมีประโยชน์ จากการพัฒนานวัตกรรมที่ผ่านมา ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นสถานที่ที่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ บุคลากรมีการพัฒนาการแก้ปัญหาพัฒนางานได้อย่างเต็มที่และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ส่งผลให้บุคลากรได้รับรางวัลในระดับชาติมากมาย ศึกษานิเทศได้รับรางวัลในระดับชาติหลายรายการดังได้นำเรียนในรูปเล่มเอกสาร เกิดเครือข่ายการพัฒนากับชุมชน บ้านวัดสำนักงานเขต เป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกัน องค์ประกอบที่ เจ็ด ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จากการนำนวัตกรรมในการบริหารจัดการมาใช้นั้น ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับรางวัลในระดับชาติ โดยมีจุดเน้นก็คือ High Quality Digital Transformation High Quality Management High Quality Human Resources ส่งผลให้การพัฒนานวัตกรรม ภูไทยพลัสโมเดลนั้น เกิดนักเรียนดี ครูเด่น ผู้บริหารคุณภาพ โรงเรียนเลิศล้ำ สพปได้มาตรฐาน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ของเราภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ค่ะ จากการพัฒนางานที่ผ่านมาส่งผลให้ตัวดิฉันเองได้รับรางวัลมากมายดังที่ได้กล่าวมาแล้ว และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม มีผลการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและต่อเนื่องมาโดยตลอด ส่งผลให้เกิดความยั่งยืนในการพัฒนาการบริหารจัดการค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน สู่องค์กรประสิทธิภาพ องค์กรแห่งความสุข ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ค่ะ